แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่2นะครับเบรกนี้ฮะเรามีหญิงลีศรีชุมพลนะฮะรอกันอยู่นะครับรวมไปถึงคุณหญิงกัญญาพัฒน์ด้วยแล้วก็จีนี่เฟสนะครับ16
ค่ะ ใช่แล้ว
ปีแห่งความร็อกชาวร็อกห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศอันนี้เลยดีกว่าค่ะพี่เต้ยค่ะ เรียกได้ว่าหญิงลีศรีจุมพลของเราเนี่ยได้จัดงานนี้ขึ้นเพื่อขอบคุณแฟนคลับ
ครับ ครับ
ที่ติดตามผลงานของเธอมารวมไปถึงยอดวิว YouTube เนี่ยตอนนี้เนี่ยทะลุถึง 100 ล้านวิวแล้วด้วย
เอาสิ
จนได้เจ้าของฉายาไปเลยค่ะลำซิ่งชิงเกิด
ถูกต้อง
เรียกได้ว่ากลายเป็นปรากฏการณ์หน้าใหม่แห่งวงการลูกทุ่งไทยกันเลยทีเดียวค่ะเจอตัวหญิงลีค่ะ
ถูกต้องนะครับ
สัมภาษณ์กันหน่อยดีกว่าค่ะ100 ล้านวิวแบบนี้แล้ว
เป็นไง
รู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็รวมไปถึงเขาหลายคนเนี่ยมองว่าหญิงลีเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการลูกทุ่ง
ใช่
รู้สึกปลื้มหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างสำหรับตอนนี้ แบบนี้เนี่ยจะมีการอัพค่าตัวเพิ่มมากขึ้นจากเดิมไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดังมากๆเลยรวมไปถึงเห็นว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะเปิดบริษัทหมอลำซิ่งเป็นของตัวเองด้วยจริงไหมเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
นี่ไง ครับ ครับ
สำหรับยอดวิวใน YouTube 100 ล้านวิววันนี้นะคะ คือหนูรู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นรู้สึกมหัศจรรย์แบบว่าคือตัวเองก็เป็นนักร้องบ้านนอกธรรมดาคนนึง แล้วพอได้รับความเมตตาแบบมากมายขนาดนี้รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกตื้นตันอยากตอบแทนทุกๆคนนะคะ
เรียกว่าดังข้ามปีเลยครับหญิงลีเพลงนี้
<laughs> โอ้เพลงนี้หนูว่าก็ถือว่าดังข้ามปีค่ะ เพราะว่า ทุกเทศกาลนะคะไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะ ก็ถือว่าเป็นเหมือนทุกที่ก็เปิดนะคะ แล้วก็งานบุญต่างๆ งานปีใหม่งานวันเด็ก ทุกโรงเรียนต้องเปิดต้องเต้นต้องทำกิจกรรมใดๆ รวมทั้งสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะคะ หลายคนก็พร้อมที่จะเต้นเพลงนี้ท่าเต้นนี้นะคะ แล้วก็เพลงหญิงลันลาที่ตามมาติดๆที่แบบมันเด้งๆเหมือนกันนะคะก็สนุกด้วยค่ะ
กลายเป็นลูกทุ่งสาว100 ล้านไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย100 ล้านวิวค่ะ พูดให้จบ เดี๋ยวเขาจะนึกว่าหนูมีเงิน100 ล้านบาทไม่ใช่100 ล้านวิวนะคะ
ถือเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการลูกทุ่งเลย
เท่าที่หนูมองเห็นหรือว่าหนูได้ยินจากกระแสก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะคะที่เพลงไทยลูกทุ่ง เป็นเพลงแรกของโลกด้วยซ้ำนะที่หนูอ่านในข้อมูลเขาก็บอก เป็นเพลงที่ได้รับความนิยมใน YouTube นะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณไม่ใช่เฉพาะบ้านเราเนาะไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยก็ทั่วโลกเลยนะคะ พี่น้องทาง ต่างประเทศก็ส่งข่าวมาว่าทางต่างประเทศก็มีกระแสนะดังทุกร้านคาราโอเกะก็ร้องกันนะคะเต้นกันอย่างเงี้ยค่ะหนูมีความสุขหนูดีใจที่หนูได้สร้างความสุขให้กับหลายๆคนนะคะทั่วโลกเลย
หลายคนจะมองว่าหญิงลีจะอัพค่าตัวหรือเปล่าเพราะว่ามียอดวิว100 ล้านวิวแล้วอะไรอย่างนี้ดัง
คือค่าตัวก็ตามความเหมาะสมนะคะคือมันสมบูรณ์แล้วล่ะที่เราไปกันหลายๆคนแต่ไม่แพงอันนี้คุยได้นะคะ
ไม่มีการอัพค่าตัวแน่นอน
ก็คงไม่อัพเดี๋ยวกลัวปีต่อไปเขาจะไม่จ้าง <laughs> ก็เอาแค่นี้แหละเอาถือว่าเราได้ไปบ่อยๆมีงานตลอดก็โอเคแล้ว
ถามถึงบริษัทที่
เห็นว่ามีซิงเกิลใหม่
เปิดเองครับบริษัทที่มาดูแลเป็นไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้เป็นนโยบายของผู้ใหญ่นะคะทางแกรมมี่ก็ให้หนูเปิดบริษัทเพราะว่าจะได้เป็นรูปแบบนะคะคือ จะได้มีความ สมบูรณ์มาตรฐานก็คือให้หนูเปิดบริษัทเกี่ยวกับคณะหมอลำซิ่งของหนู ก็ถือโอกาสหาที่อยู่หาสถานที่ก็ไปโชคดีที่เจอ ที่เขาประกาศขายเป็นบ้านเก่าเขาเป็นตึกเก่าเขาแล้วเราก็มาคำนวณว่าถ้าเราซื้อแล้วเรามาอยู่เป็นหมู่คณะ จากที่เรากระจัดกระจายกันเช่าบ้านอยู่หนูก็รับผิดชอบหมดเลยหนูก็รับผิดชอบเยอะมากแล้วก็เลยมาซื้อแล้วก็เปิดเป็นบริษัทล้านลานะคะ
นี่ว่ากี่ชิ้น
ค่ะหญิงลีก็ตอบอย่างชัดเจนเลยค่ะรู้สึกดีใจมากๆเป็นใครก็ต้องรู้สึกดีใจเลยเนาะพี่เต้ยเนาะรู้สึกมหัศจรรย์ในตัวเองด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยก็ยังถ่อมตัวเขาบอกว่าเฮ้ยตัวเองเนี่ยเป็นแค่นักร้องบ้านนอกคนนึงเองแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ยเป็นใครก็ต้องดีใจค่ะส่วนหลายคนเนี่ยมองว่าหญิงลีเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของวงการลูกทุ่งเขาบอกเท่าที่ได้ยินมาจากกระแสนะคะพี่เต้ยถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของเพลงลูกทุ่งจริงๆแล้วก็เป็นเพลงแรกของโลกเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดใน
ครับ ครับ อืม อืม ครับ อืม
YouTube ไม่ใช่แค่เพียงในไทยแต่ทั่วโลกกันเลยทีเดียวค่ะก็ขอขอบคุณที่ทำให้เพลงนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขได้นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
จะอัพค่าตัวเพิ่มไหม
ยังไงบ้าง
เขาบอกเลยค่ะตามความเหมาะสมราคาไม่สูงค่ะ <laughs> ก็คงไม่อยากอัพค่าตัวเพราะว่ากลัวปีต่อๆไปเนี่ยจะไม่มีคนจ้างถ้าอัพนั่นเองแล้วก็เห็นว่าเร็วๆนี้เนี่ยจะเปิดบริษัทหมอลำซิ่งเป็นของตัวเองด้วยเขาเลยบอกว่าอันเนี้ยเป็นนโยบายของผู้ใหญ่ทางแกรมมี่เนี่ยให้เปิดเพราะว่าจะได้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นเป็นบริษัทหมอลำซิ่งสไตล์ของหญิงลีศรีจุมพลนั่นเองค่ะพี่เต้ย
อ๋อครับ ใช่ ครับ ถูกต้องก็ติดตามกันได้นะฮะซิงเกิลใหม่เร็วๆนี้ครับชื่อเพลงว่าแทงข้างหลังเพลงช้าๆซึ้งๆกินใจนะฮะใครที่เคยโดนแทงข้างหลังมาแล้วนะฮะรับรองว่าฟังเพลงนี้ประสบการณ์ตรงจากหญิงลีศรีจุมพลติดตามได้เร็วๆนี้นะครับมาอันนี้อีกหนึ่งงานครับเป็นภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวครับมหาสงกรานต์นะฮะยกดอกออกลายนะครับพร้อมร่วมสักการะพระบรมสารีริกธาตุนะฮะพระราชินีธาตุนะครับที่อัญเชิญมาจากประเทศจีนนะฮะเพื่อให้ได้ร่วมสักการะพร้อมกับการมอบประกาศนียบัตรนะครับรางวัลพุทธบูชามหาสงกรานต์นะฮะได้แก่ศิลปินดาราอาทินะคุณการ์ตูนอินทิรานะครับคุณหญิงกัญญาพัฒน์คุณเฟรมชวินนะฮะโดยในภายในงานครับมีคุณทีภูมิธนวัฒน์นะฮะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับได้เจอคุณหญิงกัญญาพัฒน์ทันทีเลยต้องอัปเดตนิดนึงครับเกี่ยวกับช่วงนี้แฟนๆละครหลายคนถามว่าคุณหญิงหายไปไหน
ค่ะ อาจจะเต้นได้บางที ค่ะ ค่ะ
หายหน้าหายตาไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับมีข่าวว่า หมดสัญญากับทางช่อง 7 แล้วจริงหรือเปล่านะฮะแล้วก็เหมือนกับว่ามีข่าวว่าไปซบกับทางช่อง 3 เพราะว่าช่อง 7 เนี่ยไม่ป้อนละครให้ด้วยนะฮะรวมไปถึงอัปเดตด้วยความรักมีข่าวว่าคบกับไฮโซแชมป์พี่ชายไฮโซน้ำหวานเรื่องนี้จริงหรือเปล่าไปติดตามกันครับ
ค่ะ
ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่หญิงเรียนปี4แล้วใกล้จะจบแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็เหลือแค่3เดือนก็พยายามจะเรียนให้จบเพราะโปรเจกต์ก็ใหญ่ยักษ์เหลือเกินก็คือหญิงทำเกี่ยวกับภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น หญิงเรียนนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ก็เลยต้องทำโปร1โปร2โปร3ซึ่งโปรเจกต์ของเราต้องทำเหมือนภาพยนตร์จริงๆที่เข้าไปในโรงภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซึ่งก็หนักอยู่เหมือนกันแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองค่ะจะเป็นแบรนด์เสื้อผ้า
อืม
เห็นว่าหมดสัญญากับช่องเจ็ดแล้วทำไม
สัญญาเออ
อืม
ถึงไม่ต่อคะพี่
อาจจะเป็นช่วง ที่หญิงก็บอกกับพี่ไปแล้วว่าเป็นช่วงที่หญิงอยู่ปี4อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องต่อไม่ต่อเนี่ยคือตอนนี้หญิงมีผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ค่ะ
อืม
ก็หญิงก็คือเหมือนคุณแม่เขาก็ยกให้พี่เขาดูแลอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวรอการตัดสินใจอีกสักทีนึงว่าพี่เขาจะตัดสินใจแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ทางช่องทาง
สัญญา กับช่องเจ็ดนี้หมดนานหรือยัง
เขามีแบบ
เขามีเรียกเราเข้าไปคุย
ก็
เออ
เกี่ยวเรื่องสัญญาไหมว่าจะต่อดีหรือไม่ต่อดีอะไรเงี้ย
ยังไม่มีค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ยังไม่มีเลย
หมดไปตั้งแต่เดือนไหน
นะคะยังไม่ หมดไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
ถ้าเขาเรียกเข้าเราเข้า
เข้าไปคุย
พฤศจิกายน
ไปคุยอะไรเราจะตกลงต่อไหมครับหรือเราอยากเป็นอิสระอย่างเงี้ย
เออจริงๆแล้วเหมือนกับว่าหญิงก็มีผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ก็ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้กันอยู่เลยกันเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งปรึกษากันอีกสักทีนึงว่าเราจะไปในทิศทางไหนดีแต่ก่อนอื่นเบื้องต้นเลยก็ขอให้เรียนให้จบก่อนค่ะ
อืม มีค่ายอื่นรอติดต่อเราเข้ามาบ้างไหม
ก็มีบ้างค่ะมีบ้าง
อืมอืม
เห็นว่ามีข่าวว่าเราจะไปอยู่ช่องสาม
ช่องสามอ่า
ยังไม่ได้ติดต่อกับฝั่งนู้นค่ะ
แต่ก็มีการคุยกัน
แต่ก็มีการคุยไหมครับ
มีหลายๆเจ้ามีหลายๆค่ายเข้ามาติดต่อเหมือน
อ๋อ
อืม
กันค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้ก็ทางหลายๆค่ายเลยเข้ามาดึงเลยใช่ไหมครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้หนูก็คือรับงานเองอิสระเองทุกอย่าง
ค่ะตอนนี้ก็จะมีคุณแม่ดูแลค่ะแล้วก็มีผู้จัดการ
อื
อืม
แต่ว่าหลังเรียนจบเราอาจจะมีแบบย้ายช่องนี้ใช่ไหมคะ
ม
ยังไม่แน่เลยค่ะ
อืม
อ่าอ่า
เรา
ยังตอบอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้
ติดอะไรอยู่ครับตอนนี้
ติดอะไรถึงไม่มีการพูดคุยกับทางช่องเจ็ดเออหรือไม่เข้าไปอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถึงไม่มีการตก หรือค่ายอื่นอย่างเงี้ย
ก็อ๋อเหมือนกับว่าตอนแรกหญิงมีละครเรื่องอโปใช่ไหมคะพอจบไปละครสัญญาหญิงก็หมดตอนนั้นพอดีแต่ว่าเราก็ยังถ่ายทำแล้วก็เล่นอยู่ไปยายไปอยู่เรื่อยๆแล้วก็พอหญิงมีละครเรื่องสะใภ้หัวแดง
เออ
ทีนี้ตอนแรกหญิง เล่นเรื่องนี้แหละแล้วก็ปรากฏว่ามันเคลื่อนไปนิดนึงเทอมนึงอะไรเงี้ยค่ะตอนที่เราลงเรียนเราไม่ได้ลงเรียนทั้งหมด7ตัวซึ่งวันว่างเราจะเหลือวันว่างให้ถ่ายละครเรื่องนี้แต่พอมันข้ามยาวไปอีกปีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะเอ้ยอีกเดือนหนึ่งอีกเทอมหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องมาคุยกันใหม่ว่าเฮ้ยพี่เดี๋ยวหญิงขอไปเรียนก่อนเพราะว่าหญิงลงเทอมสุดท้ายนี่ลง7ตัวคืออัดไปหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะเบรกเรื่องนี้ไปก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ประมาณนี้ก็เลยยังไม่ได้ต่อยังไม่ได้เข้าไปคุยหรืออะไรก็ขอเรียนก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อื
นะครับคุณหญิงก็บอกว่าจริงๆนะตอนนี้คือเรียนปี 4 ด้วยนะฮะก็ใกล้ที่จะจบแล้วนะครับแต่ว่าก็ยอมรับว่าหมดสัญญากับทางช่อง7มาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะถามว่ามีโอกาสได้ต่อสัญญาผู้ใหญ่เรียกคุยไหมบอกว่าไม่มีเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่จริงๆเขาบอกว่าน้อยใจหรือเปล่าที่ว่าช่อง7เนี่ยไม่ค่อยป้อนงานละครให้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่น้อยใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วน้องหญิงเนี่ยนะฮะมี
อือหือ ค่ะ
plan ที่จะเรียนต่อที่ต่างประเทศด้วย
อ๋อ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าซบนะฮะกับทางช่อง3เขาบอกจริง ๆ แล้วไม่ได้ซบเลย
ค่ะ
งงมากๆกับข่าวนี้นะครับรวมไปถึงที่บอกว่าคบกับไฮโซแชมป์นะครับพี่ชายของไฮโซน้ำหวานเขาบอกจริงๆแล้วเป็นพี่น้องกันไม่ได้กิ๊กกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงครับก่อนจากกันไปก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะก็ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆ B1 แล้วก็รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซินวีด้วยค่ะสามารถหาซื้อกันได้แล้ววันนี้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ติชมรายการกันได้ครับที่อยู่ด้านล่างครับเป็นไปรษณียบัตรกับจดหมายนะครับ
สำหรับอีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้ที่ www.intv.co.th ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ